อยู่กันที่จังหวัดลำปางค่ะ ทางผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์น้ำพร้อมให้กำลังใจผู้ประสบภัยในพื้นที่อำเภอสบปราบ อำเภอเถิน และอำเภอแม่พริกค่ะ นายชัชวาลฉายบุตรค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดลำปาง พร้อมด้วยนางสุพรรณีฉายบุตร นายกเหล่ากาชาดจังหวัดลำปาง และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่ตรวจติดตามสถานการณ์น้ำสำรวจความเสียหาย พร้อมทั้งรับฟังปัญหาความเดือดร้อน และให้กำลังใจประชาชนผู้ประสบอุทกภัย ในพื้นที่บ้านวังพร้าว หมู่ สาม อำเภอสบปราบ บ้านหนองบัว หมู่ หก ตำบลล้อมแรด อำเภอเถิน และบ้านพระบาท หมู่ ห้า ตำบลพระบาทวังตวง อำเภอแม่พริก ภายหลังจากเกิดน้ำป่าไหลหลาก และน้ำล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนราษฎร พื้นที่การเกษตร และสิ่งสาธารณประโยชน์ได้รับความเสียหาย ประชาชนได้รับความเดือดร้อนจำนวนหลายหลังคาเรือนค่ะ
ทางผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางก็ได้มอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องครับเร่งสำรวจความเสียหายและให้การช่วยเหลือประชาชนอย่างเร่งด่วนเลยครับรวมถึงประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนนั้นเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดและหาแนวทางฟื้นฟูเยียวยาให้กลับสู่สภาวะปกตินอกจากนี้ก็ได้มีการมอบถุงยังชีพทั้งอาหารน้ำดื่มยาและของใช้ที่จำเป็นให้กับประชาชนที่ประสบอุทกภัยพร้อมกับให้กำลังใจผู้ประสบภัยด้วยและที่สำคัญคือมีการกำชับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเร่งให้ความช่วยเหลือประชาชนอย่างทั่วถึงต่อไป
ค่ะ
เรียกว่า